น้ำตกกลางป่า โอ้ย บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ดูสิ วันนี้บ่ายวันอาทิตย์ ชวนสามีมาเดิน เล่นในป่า โอ้ สดชื่นจังเลย ไม่คิดว่าจะมีสะพานแบบนี้ โอ้โห สะพาน โอ้น้ำตกลงมาจากข้างในนู้น แล้วก็รกมากเลยนะข้างใน ดูสิทุกคน โอ้โห นี่ไหลลงไปตรงนี้ อันนี้ตรงนี้เขียนว่าห้ามล่าสัตว์นะคะ ห้ามล่าสัตว์ สะพาน สวยสวยสวย อันนี้คือในป่า ในป่าในป่านะคะ ดูน้ำมันไหลลงไปข้างล่างนี่ลึกมากเลยนะ โอ้ บรรยากาศมันร่มรื่นดีมากเลย วันนี้มากันสองคนผัวเมียนะคะ ลูกสาวไม่มาด้วย ดูตรงนี้นะ ว้าว สดชื่นมาก โอ้ ครั้งแรกที่มาเดินที่นี่ค่ะ ดูทางเดินเขานะ ทางเดินป่าเขา สามีก็อยู่ที่นี่มา60 กว่าปี <laughs> ก็ยังไม่เคยมา แกบอกว่าครั้งแรกเหมือนกัน เมียชวนมาก็เลยมา โอ้โห มีแต่ป่าเต็มเลย ดู ทางเดินของคนชอบเดินป่าเนาะ เขาขยันทำเนาะ เข้าใจทำมีแต่ป่าสนเลยนะคะทุกคน ป่าสนเต็มเลย โอ้ ตรงนี้ก็มีด้วยเหรอ ตรงนี้ก็มีน้ำตกเหมือนกัน ไหนสามีดิฉันหายไปไหนแล้ว ตรงนี้ก็มีน้ำตก มีสะพานไหมไปดูสิ ทางเดินมันเล็กมากเลยนะ นี่ต้นหิน โอ้ โอ้ ตรงนี้ไม่มีสะพาน แต่เป็นที่เดินตรงก้อนหิน ว้าว ตรงนี้ก็